อันนี้ก็ช่างนะครับกำลังดู
เอาปากมันตั้งๆเลยเด้อปากมันตั้งๆหน่อย
ในส่วนของทิศทางลมอยู่นะครับในส่วนของทิศทางลม
เออปากมันเริ่ม
การจับเวลาครับ
เอาละครับสนามสองเริ่มบรรจุควัน
ศรีจตุรเทพเริ่มใส่ไฟเริ่มจับเวลา
เนาะที่แหงนองค์พระธาตุข้างๆเลย นะครับทิศทางลม
ของพี่น้องชาวบ้านนะครับการปล่อยโคมนะครับ
แข่งขันนะครับที่เตรียมแข่งขันนะครับให้คุณครูผู้ควบคุมพิธีนะครับออกจากเวที
ความเชื่อล้านนาเพื่อนบอกว่าปล่อยปล่อยหางนะครับต้องช้างก่อเพื่อเป็นการบูชานะครับพระเกศแก้วจุฬามณีซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์พร้อมแล้วครับสนามที่สองครับสีจตุรเทพทะยานขึ้นสู่สองฟ้าหน้าบัดนี้ เอาละครับ
ไปแล้วครับไปแล้วค้รับ
ไปแล วสีสุ
ดูลูกเล่นครับ
จตุรเทพนะครับ
ความตรง
โดนขึ้นตัวแล้วครับโดนขึ้นตัวแล้ว
แฟนซี ขึ้นไปแล้วครับอย่างสวยงามครับ ขึ้นไปซื่อสัตย์
เอาแล้วครับลูกเล่นเริ่มแล้วครับ
นะครับ เอาละครับเอาเพลงน้อย
เด็กน้อยเตรียมครับ
จรวดจรวดให้อย่าเหลือซาบาทนะครับ
สนามที่สองครับ Amazing โคมลอยครับ
สาม
อ่าเหลือซาบาทนะครับ
สนามสองเตรียมเลยนะครับต่อไปในสนามสอง
อ่าท่านประธานสภาการสักปันว่าเหลือซาบาท
Amazing โคมลอยสนาม
กระทงหลง
นะครับ
สองมาเตรียมตัวได้เลยครับ
ทาง กำลังขึ้นแล้วนะครับกระทงหลงทาง
Amazing โคมลอยสองครับ Amazing โคมลอยสองสนามสองเชิญเตรียมตัวครับ
ประชา
แวดล้อมธรรมชาติที่ช่วยกันนะครับ ทางลุ่มเป็นน้ำธรรมชาตินะครับทางบนก็เป็นอ่าเป็นขั้นก็คือ
เป็นกระทงครับเป็นกระทง
เป็นอ่ากระทงมะพร้าว
อันนี้เป็นกระทงครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกีบกระทงเป็นกีบเนาะนึกภาพช่วยผมนะครับว่ามันเป็นไร
เป็นกระทง
ตอนนี้ตอนนี้ถูกกับเตียนยังไม่ขึ้นนะครับบนมัน
เอาไปแล้วครับกระท
มีเตียจะมาขึ้นนะ
ที่หนึ่งครับป่าไผ่ดอยสะเก็ดโคมลอย
ง กระทงหลงทางนะครับ
เออมันฟังฟังปล่อยเตียจะมาขึ้นเลยนะถ้าเตียขึ้น
บ้านป่าไผ่นะครับ
อ้าวไปแล้วครับดูความตรงครับดูลูกเล่นครับ
ไปแล้วกระทงหลงทาง
ขึ้นไปแล้วกระทง
นะครับเป็นเป็น
ลูกเล่น
ลอยฟ้า
น้ำ
มาแล้วยังครับลูกเล่น
น้ำ
อาทิตย์ประทัดดังขึ้นครับ
เอาละน้ำอยู่ตรงนี้คนกล้วย คนหนึ่งรับ
สนามสองตอนนี้นะครับ Amazing โคมลอยนะครับ
กระทง เนี่ยขนาดอ่ะ อันนี้นี่เลยเนี่ย
เป่าลมได้เลยครับ
กับเตียนไม่ไปตั้งต่ออยู่บนฟ้าครับ
Amazing โคมลอย
อันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีแล้วนะคะ
ท่านนายกอบจก็เหงื่อแตกละเอา อ่าผ้าเช็ดหัวละ
น้องๆมีเวลาซ้อมนะ
ประชาสัมพันธ์สำหรับคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
น่ะอันนี้ตัวอย่าง
สนามต่อไปในสนามที่สอง
ต่อไป ทุบ
การแข่งขันสนามที่สอง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ครับ
ครับแม่นแม่นแม่นครับ
การกล้วยอ่ะ
ครับภาคสองภาคสอง
ไปเนี่ย ผมกับไอโอนนั่นเนี่ยจอแบบนี้ดูการกล้วยอ่ะดูในการไม้อ่ะนะ
นกกิน เออแม่นครับสารการกล้วยการการแก้ว
ตอนนี้สนามสองนะครับ
การกล้วยกัน
อ๋อ
Amazing โคมลอยสองนะครับ
อ๋อ ไอ้โอจะ
อ่า
แจ้ง
ทำ
ภาค
กรรมการ
ได้
สอง
ทุกท่านรับทราบด้วยนะครับ
เอามากัน
อ๋อ
ครับตอนนี้สนามที่สองนะครับเริ่มที่จะ
นกจิลิต
ประกอบร่าง
เออเหมือนว่าเฮ้ยนกจิลิต นะครับ
ในรูปของนกจิลิต
ตอนนี้เริ่มใส่ไฟแล้วนะครับกรรมการจับเวลานะครับ
ค่อยขึ้น
ยี่สิบนาทีสุดท้ายนะคะ
โคตรนะครับลงเวทีนกจิลิต ที่เลี้ยงลงเวที
ทีมไหนยังไม่ได้ใส่ธูป
สองครับทะยานขึ้ สู่ท้องฟ้าครับ
นกจิลิตไปแล้วครับนกจิลิต
Amazing โคมลอยสองไปแล้วครับ
ขึ้นไปแล้ว
ดูความตรงครับดูลูกเล่น
มาแล้วครับเวทีหนึ่งมาแล้ว เวที
ลูกเล่นมาหรือยังมาแล้วครับ
เมียดา เมียดานี่เป็นหยัง
เอาแล้วสัญญาณประทัดดังขึ้น
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเมียดาเวทีหนึ่งเนอะท้าวเวสสุวรรณมันจะเหมือนกัน ท้าวเวสสุวรรณละ
สนามสองต่อไปนะครับบ้านโป่งโคมลอยตอนนี้ตะลุ
เดี๋ยวท้าวเวสสุวรรณมาแล้วนะ
รับประทานอาหารกลางวันได้เลยนะครับ
แม่นครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
คนจะได้ถ่ายรูปกันเต็มที่
แต่ก็แต่งสนามที่หนึ่งนะ
อันนี้เป็นแม่นะ โอ้
พร้อมไว้นะครับ
ป่าปาล์มป่าปาล์มอยู่ไหนป่าปาล์ม
ดูแล้วว่ามันจะแม่นก็
ป่าปาล์มมาแล้วป่าปาล์ม
มาดูแล้วเขาว่า อะไรอย่าง
ป่าปาล์มมาหาครูประจำชั้น
ท้าวเวสสุวรรณครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เดี๋ยว
จากทีมงานมี
สูงสุดอยู่ที่วัดสันห้างเสือนะครับสันห้างเสือนะครับก็สูงประมาณสิบเก้าหรือสามเมตรเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปงานทีมงานที่แหลมเก่า
เดี๋ยว
เข้าไปแล้วนะครับ
เป็นว่าอะไรเป็นหน้าตาคุณว่าอะไร
ทีมงาน ป้าปามสามัคคี
วันนี้ก็จัดโดยเทศบาลลำพูนกับ
รวมแรงนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
ครับ โอ้ สวยงามครับสวยงามครับ
เอาละครับเป็นตัวเป็นตัว
ตั้งแล้วครับตั้งแล้วครับ
ยกขึ้น ยัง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 เอาละ
ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ขอออกนอกพื้นที่นะคะ ขอออกนอกพื้นที่
โคมลอยแฟนซี ท้าวเวสสุวรรณ
ตอนนี้ลมแรงนะคะ ระมัดระวังในส่วนของการเกี่ยว
ลมค่อนข้างจะ มีผลนะครับ
โอเคท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นตัวละเป็นตัวละ
สองสนามที่เมียดายังมาอยู่พยายามที่สุดนะครับขอเสียงปรบมือเลยครับท้าวเวสสุวรรณ
มาแล้วนกที่นิดมาแล้ว นกที่นิด โอเค นะครับนกยุงครับนกยุง
ตอนนี้นะครับคณะกรรมการนะครับกำลัง
นกยุงบ้านฮู ละขึ้นละ
เอาละครับเริ่มปกตั้งแล้วครับ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นใจกุญแจสมัยก่อนเขาโด้งเป่านะกรมร้อยสมัยก่อนเนี่ยทางชาวบ้านพระเจ้าโด้งเป่าเอาเพราะหมีพัดลม นะครับตอนนี้มันเทคโนโลยีใหม่ละเปิดใจพัดลมแทนมันเลยปึกมันได้ เนาะ
นึกว่าเกตมาถึงบ้านนะครับช่วยกันเป่า
นะครับสามารถมาบันทึกภาพกับ
ต้องมีอีกครับท่านนายก
นะครับแล้วก็ดูมันยิ่งใหญ่
เหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับสำหรับกิจกรรมการประกวดกระทงนะครับ
นะครับขนาดนะครับ ด้วยความพยายาม มันจะอ่านมาเลยอ่ะอาจารย์แล้วเหรอมันเป็นคนทำอ่ะ
โป่งโคมลอยนะครับเริ่มใส่ไฟนะครับกรรมการจับเวลาครับ
นะตอนนี้เขามีพัดลมหรอเอาก็เอาพัดลมเป่าปึ่งมันคนเขาก็ปึ่งมัน
แม่โป่งโคมลอยนะครับ
ครับ
ปึ่งเมือง เอาละนกยุงมาละอันนี้ลูกนกยุงนะครับผมนึกภาพเอาละลูกนกยุง
แจ้งกรรมการนะครับแม่โป่งโคมลอยนะครับสนามสองกำลังจะขึ้นนะครับ
ครับนกยุงนะครับกรรมการ เนอะ ช่วยกันนึกภาพด้วยเนอะว่าเป็นไงอย่าง ถ้าบอกบอกนกยุงก็บอกหูนะครับต้องบอกว่าลูกนกยุงเนอะ
สำหรับหลักเกณฑ์การประกวดกระทงประดิษฐ์ฝีมือนักเรียนนะครับระดับนักเรียนมัธยม
บอกเลยว่าลูกนกยุง
นกจิ้งหรีดก้าครับ
ศึกษาตอนต้น ระดับประถมศึกษาและประชาชนทั่วไป
ครับถ้าในลำพูนเฮานะครับถ้าพี่น้องต้องการศรีวิจัยนะครับไปดูได้นะครับที่
ประณีตสวยงามนะครับคงความเป็นเอกลักษณ์ สามสิบ คะแนน
อำเภอลี้นะครับที่
ความสมของ
ปล่อยไปได้
ตำบลศรีวิชัย
ดอกไม้และใบตอง
ครับ
นะครับแล้วก็ไปดูที่บ้านโฮงก็คือที่อบตเวียงการนะครับอันนี้ความเชื่อ
สิบคะแนนนะครับ กระทงต้องประกอบไปด้วยเครื่องบูชาตามประเพณีอีกสิบคะแนนนะครับ
ของพี่น้องในพื้นถิ่นนะครับเปิ้นจะบัญยิงเปิ้นจะบักินเพราะเปิ้นเชื่อว่าเป็นนกยุงครูบาเจ้าศรีวิชัย
นอกจากนี้แล้วนะครับ กระทง ที่ประดิษฐ์นะครับจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์
ขึ้นแล้วครับ
มีสีสัน
นะครับ
เต็มตัวแล้วครับทิศทางลม
และความสมดุลของกระทงอีกจำนวน
ค่อยๆ
เอาละเริ่มตั้ง
สามสิบคะแนนด้วย
คือ
แล้วครับ
กันนะครับ
คือมันปึงดีๆ
ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการ
คือมันปึงดีๆเพราะมันใจต้อง
ครับแม่โป่ง
กำลัง
ใจโด้ง
โคมลอยนะครับ
กระทงนะครับ
สนามสอง
น้องๆยังมีเวลานะครับ
ไปบอกว่าเปิ้นปึงนักนะครับใส่ควันนักเดี๋ยวโคอย่าเป็นนายกเป็นโต้นะนายกบุญ
เป็นนกยูงครับนกยูง
ขณะนี้เวลา
เป็นโต้นะ
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับอีกแปดนาทีจะหมดเวลานะ
อันนั้นเป็นนกยูงครับ
ฮะ
ครับ
ครับงามนะครับอันนี้เป็น
สำหรับทีมไหนที่เสร็จแล้วนะครับรับประทานรางวัลได้เลยนะครับ
เออ เอาสีเขียวไปแล้วครับนกยุงมันจะออกสีเขียวๆเหรอ เออน้องนกยุง
อ่านะครับ นึกออกแล้วลูกนกยุงนะครับทิศทางเราจะเรือแฮม
เอาละเนาะถ้าเชื่อนายกบูลมาเป็นนกยูงก็
สี่หน่วยสุดท้าย
หมาออกลูกว่าเป็นใครอ่ะ
ก็แม่นกยุงผมว่ามันเหมือนไงมันต้องเป็นลูก
เอาแล้วครับลมลมค่อนข้างครับไปแล้วครับสนามที่สองครับแม่โป่งโคมลอย
ไปแล้วแม่โป่ง
กับโคมแฟนซี่นะครับสัญลักษณ์นกยูงครูบาเจ้าศรีวิจัย
โคมลอยนกยูงบินไปแล้วขึ้นฟ้าไปแล้วครับ
เอาละกองเชียร์ ลูกเล่นจะออกหรือยังครับลูกเล่นบัตรหกเกณฑ์แรกจะดังขึ้นหรือยัง
นักเรียนทุกทีมนะครับที่ประดิษฐ์กระทงเสร็จแล้วนะครับ
เอาละลุ้นครับทีมงานลุ้นอยู่ครับแม่โป่งดอยสะเก็ด
ให้นักเรียนมาพบกันที่เรียนประดิษฐ์กระทงเมื่อกี้ในเวลา
ทีมงานแห่ไหมอะ
สิบสองนาฬิกาตรงนะครับ
มาแล้วครับบัตรหกเกณฑ์แรก ยัง
เราจะมีการมอบรางวัลประกาศผลรางวัลต่างๆ
นกยูงขึ้นละ
โอ้
นะครับ ให้นักเรียนนะครับ
กำลังครับแสดงว่าสายนวลยาวไปหน่อย
รอรับรางวัลนะครับ
นกยูงขึ้นละ
นอกจากนี้แล้วนะครับทีมไหนที่ได้รับราง
ที่สายมันยาวไปหน่อย
โคมแขวนล้านนาเป็นทีมโคมลอยดอยสะเก็ดนะเจ้า สนามที่หนึ่งตอนนี้ ทีมโคมลอยดอยสะเก็ดเป็นโคมแขวนล้านนาสีขาวนะเจ้า
ทีมงาน ปล่อยโคมลอยนะครับขอคืน wristband ให้กรรมการด้วยนะครับ wristband ครับเพื่อจะให้ทีมต่อไปในใส่นะครับ
ครับตอนนี้ขอ
ครับ
จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนนะครับ
ครับ
แล้วนะครับ
ขอเคลียร์ด้วยนะครับเพราะว่าตัวมัน
สองมาจากลำปางนะครับ
ยี่สิบแปดนาทีสุดท้ายยี่สิบแปดนาทีนะครับ
ใหญ่เนาะลุกนี่ไปหน่อย
ครับโคมแฟนซีนะครับ
อีกสองนาทีจะหมดเวลาแล้วนะครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ
เปล่านะครับ นะครับลองดูนึกเลยนะนึกใจคนแปลเลยนะครับคนแปลเป็นนึกว่าเปิ้ลออกมาถึงละออนจากว่าว เขาก็ลองคิดดูนะครับ ว่า มันจักว่าวใจก่อน
เดี๋ยวต้อง ท่านนายกต้องบอกว่าเราออนเล่นว่าวเองเนาะ
เออละอ่อนเล่นว่า
ในห้องกำเมืองเนาะ
ว่าวจุฬา
ยังอ่อนนะครับ
อ่
เออครับ
นี่เป็นเพราะว่ากำเมืองเขาหล่อนจักว่าว
ครับวันนี้เป็นทีมงานของ
สารพีโคมลอยครับ standby เลยครับลำปางจะขึ้นแล้วครับ
ครับ อันนี้ทีมงานของใคร
สารพีโคมลอย standby ที่สนามสองครับ
ทีเคลำปาง
อ๋อที่เคลำปางครับโอ้อันนี้พี่น้องมาไก่นะครับ
นะครับครับก็
มาจากลำปาง
พี่น้องลำปางนะครับ
ช่วยกัน
ครับช่วยกัน
ด้วยความสามัคคีนะครับ
ลำพูนลำปางพี่น้องกันนะครับ
พื้นลำปางก็จะมีแข่งว่าวไฟนะครับปันแผ่น
อ๋อ เราอ่อนเล่นได้
ลูกเล่นห้ากิโลป้าเต้าบอกได้มาล้ำมาเหลือ
เออเราอ่อนจักว่าวมันก็ได้เหมือนกันนะ
เอาเลยนะครับ
ไป
เอาละเห็นละ
ไปแล้วครับ
เอาว่าเอาเอาจังว่า
ไปแล้
ทีเค
จุฬา
วลำปางแฟนซี
ลำปางรอเล่นว่าวจุฬาทะยานขึ้นสู่ซองฟ้า
กันก่อน ตอนนี้นาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะครับ
เคลียร์บริเวณแล้วครับตัวมันใหญ่เด้อ อันนี้มันแมงอย่างครับ อันนี้แมงอย่าง
สารพีโคมลอย standby ที่สนาม
ครับ
เอามาดูกันนะครับแมงอย่าง
สองตอนนี้เลยครับ
สนามสอง
หมู มาดูเด้อ มันจะเอาจะเหลือมสองตัวอ่ะ
สนามหนึ่งเป็นเด็กกลาง
ฮะพี่เดช
ได้ครับท่านครับ
ทุ่งสารพี
ฮะ
เหลือสองตัว
นะครับ
เหลือมสองอันนี้หลังจากนี้แล้วเขาเหลือมสองตัวฮะ
เด็กกลางทุ่งสารพี เป็นรูปเสือรูปเสือนะครับรูปเสือครับ
อ๋อ เออปล่อยครับแกละ เด็กกลางทุ่งเนอะอันนี้คือเด็กกลางทุ่ง เดี๋ยวเขาจะปล่อยครับแกแล้วนะครับเพราะว่า อ่าเขา
ประชาสัมพันธ์สำหรับคณะกรรมการโคมลอยนะคะ
เวลานั้นตัวมันใหญ่ ตัวนี้ตัว
ครับและ
คณะกรรมการ
ท้ายๆมันใหญ่ครับ
ตอนนี้
โคมลอย
อันนี้เสือครับรูปเสือ
นะครับ
ฮะ
คณะ
เสือ
สนามต่อ
ครูผู้
เสือ
ไปเป็น
ควบคุม
เสือครับ
สนามที่
ทีมนะครับ
อ่าไม่ได้เสีย
หนึ่ง
และคณะกรรมการ
นะเสือ
นี่
เข้าร่วมแข่งขันประดิษฐ์กระทงนะครับ
สนามที่หนึ่ง ทีมเด็ก
เสือ
อ่าลูกเสือครับ
กลางทุ่งสารพี
สามารถท้ารางวัล
ทีมงานของลูกเสือ
รางวัลได้เลยนะครับ
ทีมเด็ก
เสือ
นะครับ
กลางทุ่งสารพี
นะครับ
อาจากทีมงานเด็กกาก
ครับเดี๋ยวเขาจะเหลือสองตัวแล้วนะครับ
เด็กกลางตู้สารพี
เดี๋ยวจะได้พี่เด็กบอกไว้เออเดี๋ยวเอาไปจอยเด้อเหลือสองตัว
สิบสองนาฬิกานะครับเที่ยงตรงนะครับเราจะรายการ ผลประกาศนะครับ
สารพีโคมลอย
ในแต่ละ
ท่านท่องเที่ยวเพิ่นกำลังมาเก็บ
standby ที่สนามสองครับ
จากโรงเรียน
สา
ข้อมูล
ไหนได้รับรางวัล
รพีโคมลอย
นะครับว่า
นะครับ
ทุกท่านเราจะทำการตัดสิน
อ่า ว่า
สา
สนาม
มันจะได้
รพีโคมลอย
จะได้คึกคืน
standby ที่สนามสอง
แล้วก็เดือนหน้าที่นี้จะ
เด็กกลางทุ่งสารพีนะครับ
ทำกิจกรรมสนาม
ลูกเสือ
ลูกเสือขึ้นแล้วนะครับ
โรงเรียนเทศบาลสันป่ายางหลวงนะครับ
งาน
อา
โรงเรียน
ประเพณี
เสียงดังแล้วครับเสียง
เทศบาลจามเทวีนะครับ
นะครับ
ดังนะครับ
ขึ้นแล้วครับ
ขอตัวแทนด้วยนะครับถือกระทงไปทดลองลอย
เอาแล้วครับเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ
เออ
ให้กรรมการดูนะครับ
ทีมงานเริ่มบรรจุไฟ
หาง น้องเอาหางมันป่องๆหน่อยเด้อหางมันอ่ะจะได้มันเห็นเป็นเสือ
เอาละครับเริ่ม
เอาเสียนะครับเสีย
ซึ่งวันนี้คณะกรรมการแต่ละคนนะครับก็มีความรู้ความสามารถ
เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ใช้กระดาษ
เฉพาะเลยนะครับในการ
แปด
เก้าร้อยแผ่นครับเก้าร้อยแผ่น
เก้าร้อยแผ่นนะครับเก้าร้อยแผ่น
นะครับ
ช่วยกันพระ
ช่วยกันนะครับ
ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสือ
ไปแกน ไปนะครับทีมงาน
เสือ
เด็กกลางทุ่งสารพีครับกับประธาน
ครับผม
ลูกเสือ
เออท่านประธานสภาอบ
เอาละครับดูครับ
กลางทุ่งสารพี
จเตรียมไปใส่สนามครับ
ความตรง
เสือ
ประธานลูกแรก
ปูเสือ
ครับ
ออกหรือยังครับหางประธานลูกแรก
เสือสารพี
เออไปแล้วไปแล้วในปีนี้
เอาละครับลุ้นครับ
นะครับจะเรือแห่งสองเจียว
ตอนนี้นะครับคณะกรรมการกำลัง
มาเลยครับ
อาสนามสอง
ให้คะแนน
มาหรือยังครับมาหรือยังครับ
ครับสารพีโคมลอยครับ
มาแล้วครับสัญญาณ
สารพีโคมลอย standby ที่สนามสองเลยครับ
เข้าไปเฮ้ยเหลือสองตัวสุดท้าย ท่านนายกอบจ
เต็มที่ครับ
ประชาออกจากพื้นที่ก่อนนะคะ เราจะทำการแข่งขันเหลืออีกสองลูกค่ะ
กองเชียร์บอกไผ่มาม่วนเฮาม่วน
ตอนนี้
อ่าต่อไป
น้ำใจกรรมการขนาด
ผู้แข่งขันไม่สามารถเข้าเตรียมสนามได้
ขออนุญาตเคลียร์
น้ำใจ
นะคะ
สนามก่อนนะ
กรรมการ
ขอทุกท่านออกจากพื้นที่ด้วยค่ะ
ครับขออนุญาตเคลียร์สนามก่อนนะครับกรรมการพ่ออาหารครับขออนุญาตเคลียร์สนามก่อนครับ
เอาละครับ เคลียร์เสร็จเรียบร้อยก็ขอสถานที่นะครับ
กองเชียร์ม่วนคนดูม่วน ตกนักที่กับ
จองตามวัดตามวานะครับโคมแขวนล้านนา
ครับเป็นโคมของล้านนาเฮาที่เต็มเมืองลำพูนแล้ว
ครับ ครับจากโคมลอยดอยสะเก็ดครับ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ทีมที่ปล่อยแล้วออก
ไปแล้วโคมลอยดอยสะเก็ดเออ
ทีมที่ปล่อยแล้ว
เหลือ
ขึ้น
ออกจาก
ห้าแกน
งามแต่งามว่า
สนามได้
นะครับ
เฮ้ย
เลยครับ
เหลือห้าแกนเวลาจะเหลือ
ตอนนี้ทีมลำปางนะครับ
ครึ่งชั่วโมง
ได้ลงสู่สนามแล้วในสนามที่สองนะครับ
นะครับ เราจะเหลือเวลาเกินชั่วโมงนะครับเหลือห้าแกน นะครับอันนี้สนามสอง อันนี้สนามสองนะครับจะเป็นนี้อย่างนั้น ฮะ นี่เนี่ย คนแปลกยังบอกเลยไหมไง เป็นยัง ฮะ
สารพีโคมลอยนะครับ standby สนามสองครับ
ครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้
รู้แล้ว
การการประกวดกระทงประดิษฐ์ฝีมือนักเรียนนะครับ
นะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องช่วยกันดูนะ
ในระดับ
สนามสองนะครับเป็นละออนน้อยเล่นว่าวจุฬา
ประถมศึกษามัธยมศึกษาและ ระดับประชาชนทั่วไปนะครับ
ช่วยกันนึกภาพนะครับ ละออนน้อยเล่นว่าวจุฬา
ทีมสารพีโคมลอย standby ที่สนามสองครับ
สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีแล้วนะครับอีกสี่นาทีสุดท้ายนะครับ
สารพีโคมลอย standby ที่สนามสองตอนนี้เลยครับ
สนามสองละออนน้อยเล่นว่าวจุฬาเด้อเดี๋ยวไปนึกรูปภาพเด้อ
ครับผม นะครับถ้ายังไม่ได้รับเงินสนับสนุนนะครับ ส่งตัวแทน รับเงินสนับสนุนที่เจ้าหน้าที่ได้นะครับบริเวณ
ครับ
เครื่องบูชาตามประเพณีสิบ
กลางเลยกลางเลยมันใจ
อันนี้อันนี้สนามหนึ่งนี่สนามหนึ่ง
คะแนนนะครับ กระทงมีความดัง
เออ
สนามที่
นั้นนะครับ
อ่ะ
สองโคมลอยวัย
คณะกรรมการแต่ละท่าน
ลูกต่อไป
รุ่นสนาม
นะครับก็
นะครับสารพีโคมลอย
ที่หนึ่งนะคะ
พิจารณาตามเกณฑ์นะครับที่
นะครับเราจะปล่อยทีละลูกนะครับ
ทางเทศบาลได้กำหนดนะครับ
เด้อ อันไหนก่อน
สนามที่สองก่อนนะคะสนาม
ประกวดโคมลอยป้ายด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ
ครับสองตัวสุดท้ายนะครับที่เรามาลุ้นกันปีนี้
เพราะว่าปีนี้สถานที่เขาค่อนข้างจะดีนะครับกว้างขวาง
ครับ อ่า
ปีหน้าเขาจะเอาพันแผ่นเลยนะครับ
อ่าอันนี้เก้าร้อยแผ่นมาละเก้าร้อยแผ่นมาละ
เอาแกนใหญ่ๆ เนาะปล่อยปล่อยละปูนไปทกพม่าวะครับ
ใครจะยุ่งจะได้เนอะยุ่งคนนี้เนอะนายกจะเป็นพิธีกร
ครับ
ยกคนนี้เนอะคนที่มันยากนี่
ปีหน้าห่างมันเขาจะเอาเป็นครัวตาลนะครับจะเอาเป็นขันโตกไปอย่างนี้เนาะเป็นเสื้อเป็นผ้านะครับ
เออ เออจะเอาขึ้นมา น้ำอะไรต่างๆนะครับเพื่อ
แล้วก็เพื่อที่จะไปบูชาพระเกศแก้วจุฬามณีซึ่งอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้า
ใช่ สวงสวรรค์ครับผมครับก็อันนี้ก็ เกือบแก่นสุดท้ายนะครับ
โคมลูกสุดท้ายในวันนี้ขอใช้พื้นที่สำหรับโคขาว
สุดท้ายนะครับ ภูขาว ลำพูนครับ
ทีมสารพีโคมลอยในสนามที่สองเป็นรูปโคขาวกำลังจะขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ
ภูขาวครับ เดี๋ยวจะเริ่มขึ้นละ
ครับพี่น้องลำพูนเราต้องช่วยกันนะครับตอนนี้ได้ยินข่าวว่าโคขาวลำพูนยังไม่มีโคตรนะครับ ต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันสามแมตช์สุดท้ายนะครับต้องเก็บ
และนัก
แมตช์ละสามแต้มให้ได้
ยี่สิบคะแนนนะคะวันนี้ ความละเอียดความประณีต
ภูเขาและปูนาแบบยิ่งใหญ่เก้าร้อยแผ่นเก้าร้อยแผ่นนะครับเดี๋ยวกำลังขึ้นละขึ้นละ
ใช้
วิ่งไป
โคขาวพันละปูนนะครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะของแอปยนต์ต้น
ฮะ นี่เหรอ
เอาละครับประกอบเป็นร่างแล้วครับตอนนี้ทีมงานเริ่มบรรจุไฟแล้วนะครับเริ่มบรรจุไฟ กับทีมงานสารพีโคมลอยนะครับสารพีโคมลอย อันนี้ถือว่าเป็นหนุ่มเยาวชนที่ฮักนะครับ
ขาวละปูนครับ ครับเดี๋ยวเบาๆหน่อยเดี๋ยวเบาๆค่อยๆดึงหน่อย
เอาต้อง
ดึงหน่อยฟังเตื้อฟังเตื้อ
ต้องล่นครับต้องล่นถ้ามันแข็งแล้วมันต้องปล่อยครับ
ฟังเตื้อเออตัวเงินตัวทองวะเนี่ย
มันจะถ้ามันแข็งแล้วมันต้องปล่อย
รอก่อน
เอาถ่ายแล้วครับเอาทีมงานถ่ายรูปนะครับ
ลูกใหญ่มาก
มาลุ้นมาลุ้นว่าลูกเล่นครับลูกเล่นลูกเล่นระเบิดกันแน่จะดังในวินาทีที่ จะดังในวินาทีที่ มาหรือยังครับมาหรือยังครับ มาหรือยัง เกินห้าวินาที ทีมงาน ของดีในเรื่องไทย
พิเศษนะครับสุดท้ายวันนี้เติมพร้อมนะครับสุดท้าย
ประชาสัมพันธ์นะคะ
ของวันนี้
ขอพื้นที่สำหรับโคมลูกสุดท้ายในวันนี้
ในทีมงาน
เป็นอะไรนะเพิ่นเพิ่นห้องไอ้แมงมุมไหมเนาะถ้าถ้ากำเมืองเราชักใหญ่ปีหน้าแปลงชักใหญ่ออกมาเลยนะ
มาแล้ว
ไอ้เส้นคนนั้นจ่ายนะ เพราะว่าออกกติกาไว้แล้ว
จำไว้นะครับลอยกระทงวันไหนก็จัดวันนั้นนะครับในส่วนของ
เส้นน่ะ
โคมลอยควัน องค์การวาสิวัฒน์ร่วมครับเทศบาลเมืองลำพูนนะครับจัด
เครื่องบินตึกแรงนี้นะครับออกมาวันผู้หัวใจนะครับ
ตามจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งในการถวาย เพื่อเกศแก้วมณีนะครับองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยของเรา นะครับเป็นการงานประเพณีลอยกระทงนะครับซึ่งปีนี้ก็จะ
นักรบของรถนะคะอยู่ที่
ครับตัวสุดท้ายแล้วครับ
หน้าดับเพลิงนะคะ
เชิญทีมงาน ทีมงานเชิญนะครับมา เชิญหน่อยเชิญหน่อยทีมงานนะครับ ยศไปไหนยศมาครับ ยกไปมาตัววันจีหน่อยครับตรงไหน อยู่มันนั่งเดี๋ยว ตัวสุดท้ายนะครับของปีนี้ ครับในนามของเทศบาลเมืองลำพูนนะครับ นายกองค์การบริหารจังหวัดนะครับทีมงานทั้งสองท่านก็ขอขอบคุณทีมงานโคมลอย ทุกท่านนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาช่วยกัน
ครับผม
ดูงานที่กันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ เอาเอา
งานขนาด
ผ้ากำพุ้งตกบ้านไหนกรุณาเอามาคืนด้วยนะครับ
เทศบาลเมืองลำพูนนะครับนายกองค์การบริหารจังหวัดนะครับทีมงานทั้งสองท่านก็ขอขอบคุณ
เออมันตั้งชื่อดีว่าปาตะเพว่ะ ลงหัวแล้วโหตั้งสื่อแซ่บ ทุกที่นะครับที่
เขาให้นำกี่บาทอ่ะ ยี่สิบบาทสี่สิบบาทเออสี่สิบบาท สี่สิบบาทอืม รอรอ